ให้ดูนะคะ ช่วงที่เป็นสิวหนักๆทุกคน นี่ คือสิวแบบขึ้นเยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีช่วงที่เบาลง นี่ อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ทุกคน อันนี้คือเริ่มดีขึ้นแล้วนะ เริ่มแห้งลงนะคะ ตัวรอยสิวนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ จนมาถึง ตอนนี้นะคะ นี่ ก็คือ ดีขึ้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ปังคุยกับคุณหมอนะทุกคน รอยสิวเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ถ้ารอยสิวเนี่ยเป็นสิวที่ขึ้นมาแล้วเราไม่แกะ สามสิบ วันจางลงนะคะ แต่ถ้าเราแกะจะคือจะ หกสิบ วัน ทุกคนทำใจไว้เลยคือ สอง เดือน แต่ตัวนี้นะคะ คือรอยสิวเนี่ยภายใน หนึ่ง เดือนคือหาย คือมองแบบไม่เห็นรอยสิวเลยนะคะ เวลาบางทีสิวขึ้นเราจะเครียดใช่ไหมในเรื่องของรอยสิวนะคะ ก็จะจางลงนะคะ ภายในเดือนหนึ่งเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยช่วยลดฝ้าด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ สารสกัดหลักเนี่ยคือไฮยาลูรอนนะคะ ทุกคน ซึ่งอย่างที่บอกเลยว่าไฮยาลูรอนของเราเนี่ยจะเป็นไฮยาลูรอนแบบพิเศษนะคะ ซึ่งมันเป็นไฮยาที่ชนิดที่มีใกล้เคียงที่พบในร่างกายของมนุษย์เนี่ยมากที่สุดนะคะ มันจะสามารถซึมเข้าผิวชั้นในนะคะ ได้ดีที่สุดเลยนะคะ ซึ่งไฮยาลูรอนอย่างที่บอกเลยของเราเนี่ยมันมีสามโมเลกุลนะคะ เป็นโมเลกุลแรกนะคะ คือโมเลกุลใหญ่เนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันผิว ช่วยลดการอักเสบนะคะ เวลาที่ผิวโดนแดดเจอรังสี ยู วี เนี่ยจะช่วยได้ดีมาก แล้วก็ตัวชั้นกลางเนี่ยคือเป็นไฮยาลูรอนระดับกลางเนี่ยจะซึมเข้าผิวชั้นนอกนะคะ จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวทำให้ผิวอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ตัวพิเศษเลยทุกคนไฮยาลูรอนตัวเป็นโมเลกุลที่เล็กนะคะ อันที่เล็กเนี่ยจะเป็นตัวที่ซึมเข้าสู่ผิวชั้นในทุกคน ซึ่งไอตัวที่ซึมเข้าผิวชั้นในเนี่ยมันจะไปช่วยสร้างอิลาสตินนะคะ แล้วก็คอลลาเจนใต้ผิวหนังของเรา บอกเลยว่าตัวไอตัวเป็นสิบไฮยาคิวทีของเราเนี่ยคือดีมากๆในตัวนี้นะคะ แล้วความพิเศษทุกคนมันไม่ได้มีแค่เขาเรียกว่ามันไม่ได้มีแค่สารสกัดแค่ไฮยาลูรอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีทั้งอัลฟาอะบูตินที่ช่วยผิวหน้าขาวใสนะคะ มีอะลานโทอินนะคะ ช่วยลดรอยดำนะคะ แล้วก็ไนอาซินาไมด์เนี่ยจะช่วยลดการระคายเคือง ลดสิว คือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าสารสกัดต่างๆที่พูดมาเนี่ย มันจะเป็น active ที่ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยทั้งกระจ่างใสลดฝ้าด้วยนะคะ ถ้าตัวลดฝ้าเนี่ยอะลานโทอินก็ช่วยได้ดีมากๆ ตัวแป้งเองก็การันตีจากตัวแป้งเองเลยว่าจากคนที่แบบ สิวเยอะมากๆนะคะ ทุกคนก็ ทำให้สิวหายได้นะคะ นี่ ให้ดูนะคะ บอกว่าตัวนี้นี่คือช่วยได้เลยจริงๆนะคะ ถ้าใครแบบเป็นสิวขนาดนี้นะคะเนาะเห็นผลแบบชัดเจนมากๆ สิวยุบนี่คือแบบเจ็ดวันก็คือยุบเลยนะ ฝ้าจางลงในเจ็ดวันเลยนะคะ ตัวนี้ ก็ตัวนี้นะคะเป็น Intensive Serum นะคะโปรนะคะก็คือราคาปลีกนะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะสี่ร้อยแปดสิบส่งฟรีนะคะแล้วก็สองแถมสอง แปดร้อยแปดสิบนะคะแล้วก็ส่งฟรีทุกคนแล้วก็โปรสามแถมสาม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบส่งฟรีนะคะแล้วพิเศษสุดๆทุกคนเหมือนที่เมื่อกี้พูดนะคะว่าโปรสามแถมสามเราไม่ได้แค่แถมเซรั่มสามตัวนะคะเรามีของแถมพิเศษให้ด้วยนะคะในราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยเราจะได้ไปทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะคะของแถมพิเศษก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่เลยนะคะเจลสิวเจลฝ้านะคะทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้เป็น รูปแบบใหม่นะคะคอลเลกชันใหม่แบบนี้นะคะปังมากตัวนี้นะคะให้เราเลือกของแถมในโปรสามแถมสามนะคะทุกคน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะเลือกได้เลยว่าจะเอาเจลสิวนะคะหรือว่าเจลฝ้าเราสามารถเลือกกับโปรสามแถมสาม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ส่งฟรีได้เลยนะคะของแถมมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนแถมไปด้วยเลยนะคะแล้วก็โปรสุดว้าวค่ะทุกคนโปรห้าแถมห้านะคะ สองพันหนึ่งร้อย นะคะห้าแถมห้าเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย ก็คือตกขวดละสองร้อยสิบบาทเท่านั้นนะคะ ขวดใหญ่มากนะคะ